เลือกสินค้าที่คุณต้องการ โดยคลิกปุ่มหยิบใส่ตะกร้า เมื่อเลือกสินค้าครบหมดแล้ว ให้คลิกปุ่มสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าสินค้า กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่มยืนยันการสั่งซื้อ หลังจากกดปุ่มสั่งซื้อ ในทางด้านขวาจะเป็นการสรุปรายการสั่งซื้อ ส่วนในทางด้านซ้ายจะมีข้อมูลบัญชีธนาคารของทางร้าน คุณสามารถทำบริการโอนเงินได้เลย หลังจากโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องมีการแจ้งการชำระเงิน คือการแนบสลิปการโอนเงิน ซึ่งสามารถลงในแจ้งชำระเงิน ซึ่งอยู่ด้านล่างของข้อมูลบัญชีธนาคารของทางร้าน เมื่อคุณแนบสลิปโอนเงินเสร็จแล้ว อย่าลืมทำการกดส่งข้อมูลของคุณด้วยล่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าจากทางเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มเติม ถ้าคุณอยากติดตามสถานะทางการสั่งซื้อของคุณ สามารถติดตามได้ที่อีเมลของคุณที่คุณกรอกข้อมูลตอนสั่งซื้อและชำระเงิน และอีกช่องทางหนึ่งสามารถติดตามได้ที่ Account ของคุณเอง โดยกดเข้าไปใน Account ของคุณ เลือกหัวข้อคำสั่งซื้อ คุณก็จะเจอสถานะการสั่งซื้อของคุณค่ะ